ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแชร์นะครับเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ เวลาเราจะนำหมูไปอบแขวนในถังอบนะครับ ถังอบ สองร้อย ลิตร หรือว่าถังอบอะพอลโลนะครับ ก็จะได้ทั้ง สอง สูตรเลยนะครับสำหรับสูตรที่ต้มแล้ว หรือว่าเป็นหมูดิบอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือแบบแรกนะครับ กรณีเราจะเอาไปอบอย่างเดียวเลยนะครับ สูตรอบอย่างเดียวเลยนะครับ เราจะใช้นี่นะครับเป็นแท่งเหล็กสแตนเลสเป็นลวดสแตนเลสนี่นะครับ แทงเข้าส่วนเนื้อด้านข้างนี้นะครับนี่นะครับ เพื่อที่จะช่วยรับน้ำหนักนะครับ เวลาเราเกี่ยวตะขออย่างนี้นะครับ สมมติเส้นลวดมันเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ เราจะเกี่ยวใต้นี่นะครับ ใต้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่มันจะช่วยดึงรับน้ำหนักแผ่นหมูของเราไม่ให้ร่วงตกในถังได้นะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้วิธีการอบนะครับสำหรับหมูสดนะครับ กรณีแผ่นที่ใหญ่มากๆกว่านี้นะครับ หรือว่าแผ่นเท่านี้ครับ บางท่านก็จะใช้เป็น safety นะครับสองชั้นเลยนะครับสองเส้นประมาณนี้นะครับ คือเขาจะแขวนแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ก็ดีเลยครับ คือมันจะช่วยรับน้ำหนักได้นะครับ มันจะช่วยดึงช่วยดึงตรงนี้ก็มาเกาะตรงนี้นะครับ สำหรับแผ่นใหญ่แบบใหญ่กว่านี้นะครับ หรือว่าเท่านี้ก็ได้นะครับ คือเราไม่ต้องกังวลว่าหมูเราจะร่วงนะครับ อย่างนี้ไม่ร่วงแน่นอนนะครับ ส่วนตัวนะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับ แต่ว่าจะเกี่ยวแค่อันเดียวนะครับ เพราะว่าหมูไม่ได้แผ่นใหญ่มากนะครับ แผ่นนี้ก็เอาอยู่นะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือสามารถช่วยป้องกันหมูตกได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาอบก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ไม่นานจนเกินไปนะครับ ถึงแม้หมูจะไม่หลุด แต่ว่าถ้าอบนานเนี่ยหนังอาจจะหลุดได้นะครับ เพราะว่าชั้นไขมันนะครับ เวลาอบนานเกินไปชั้นไขมันก็จะเริ่มละลายแล้วครับ เริ่มนิ่มแล้วครับทีนี้ส่วนหนังกับส่วนเนื้อนะครับ ก็จะแยกออกจากกันนะครับ ส่วนวิธีที่ต้มนะครับ ต้มแล้วเอาไปอบก็คือหลังจากเราต้มแล้วก็มาวางลักษณะนี้นะครับ เราก็แทงเข้าไปอย่างนี้เลยครับ หลังจากเราบั้งเราจิ้มอะไรเสร็จแล้วตามสูตรของเรานะครับ เราก็แทงเข้าไปอย่างนี้เลยครับ ลักษณะตะขอเกี่ยวอย่างเงี้ยครับ ตะขอเกี่ยวอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเข้าแขวนในถังอบได้เลยนะครับ ก็เป็นวิธีทำส่วนตัวนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ใช้เป็นถังอบนะครับ แบบแขวนเอานะครับเนี่ยครับแขวนในถังอบ ไม่ว่าจะเป็นถังอบ สองร้อย ลิตร หรือว่าถังอบสแตนเลสเป็นพวกเตาอะพอลโลอะไรพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่นะครับพ่อครัวรุ่นเก่าๆ หรือว่ารุ่นปัจจุบันนะครับ ที่ทำวิธีอบก็จะนิยมทำกันนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็ไม่ได้แทงเหล็กหรือว่าไม่ได้แขวนแบบอย่างนี้นะครับ ตะขอก็อาจจะใช้แบบเป็นตัว S หรือว่าตัวตัว T งอๆนะครับ แต่ว่าก็หลักการเดียวกันครับที่แทงเหล็กนะครับ อย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราเอาไปแขวนนะครับ ปลายหัวและปลายทั้งสองข้างนะครับ มันจะช่วยประคองนะครับ ประคองหมูไม่ให้หมูพลิกไปมานะครับ เพราะว่าเราแขวนตรงนี้มันก็จะโดนด้านข้างถังนะครับสองด้านนะครับ ก็เดี๋ยวตอนแขวนก็จะถ่ายคลิปมาลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งสองอันนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ ก็มาแชร์ไว้เป็นแนวทางนะครับ เผื่อท่านไหนที่อยากจะลองวิธีอบในถังดูนะครับ แล้วก็เคยหรือท่านไหนที่เจอปัญหาหมูตกบ่อยๆนะครับก็ลองนำไปใช้ได้นะครับ โอเคครับนี่นะครับ เมื่อเราแทงลวดสแตนเลสเข้าไปแล้วนะครับ ตะขอเนี่ยนะครับ เราจะเกี่ยวใต้นี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อมันจะได้เส้นอันนี้มันจะช่วยค้ำนะครับ ไม่ให้รูดขึ้นมาได้นะครับ แน่นมากครับ แล้วก็แข็งแรงมากครับ ใครจะใช้เป็นการดึงสองชั้นก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็แทงไปอีกอันหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับผมใช้เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นตะขอแขวนนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ความหนา ห้า มิลนะครับ มี สอง ขนาด แล้วก็ลวดสแตนเลสนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ความหนา สี่ มิลนะครับ ไม่งอแน่นอนนะครับ โอเคครับ เหมือนว่าตอนที่เราเอาหมูลงถังแล้วนะครับ นี่นะครับ ลักษณะการที่ปลายทั้งสองข้างนะครับ มันจะช่วยค้ำไม่ให้หมูเรา ดิ้นไปดิ้นมานะครับ ไม่ให้สะบัดนะครับ นี่นะครับ มันก็แข็งแรงทนทานครับ นี่ตรงนี้ก็แขวนนะครับ ปลายทั้งสองข้างนะครับ จะช่วยประคองไม่ให้หมูโดนถังนะครับ สันหมูด้านข้างทั้งสองข้างโดนขอบถังนะครับ มันจะได้ไม่ติดถังหรือว่าไม่ไหม้ซะก่อนนะครับ ก็เป็นแนวทางมาแชร์นะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ ก็มาลงไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่สไตล์แขวนในถังนะครับ ทั้งถังเหล็ก สองร้อย ลิตร หรือว่าถังสแตนเลส ถังอบอะพอลโลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ